นี่ก็ ทดไปตรงนู้นนะ ทดเลยทดเต็ม ตอน
คุณเอ๋ย โอว่าบ่าวเออนี่คุณครูนักน้องกว้างน้ำระกงกา โอ้นี่คลินคลินเหมือนใจ ว่าหน้าแม่มันไล่มาแต่ยังไม่โรตินไม่โรจู
เปิดไม่แต่บอย บอย
พอจริงแล้วพอลูกยอ
เอาอันนู้นตาเอาตัวนู้น
พอขึ้นแม่นี่ตำเนินดาเทินส้มไว้คุณพระพุทธ พอนี่จำสิ้นภาวนา ยังไม่พอ ไม่รู้สุดแต่ไหวพระเสียแล้วต่อสวนมนต์ พอจริงแล้วพอตั้งเจ้าแต่ยกไหวใจกล่าวใจ ผม พอว่าแล้วไม่ให้มันดีนะแม่เอ่ย โอว่าเล่นในให้มันดีให้มีแม่นี่คนรักแต่หยุดปากให้ดีมีคนจม ยกไหวใจกล่าว ว่าเราพอเราแต่เนี่ยผมแต่อย่าไว้บังคมทุกราตรี ว่าย่อย โอว่าแม่แต่ย่อไว้แต่คุณครูทานได้มาปราณี ว่ามีข้อทับก็เสียง ให้ตะลูกเรียนดีแต่คืนนี้ข้าวทันกล้าวจิต เพราะว่ากลางคืนลูกจะไหว เพราะว่าแม่ พระจันทร์เจ้าแต่เจ้าเจ้าลูกไหวพระอาทิตย์ บทบาทปลาดหลัง
ว่าตลูกยังพลาดพลัง
ผมยังพอนี่เราผิดแต่ผิดหน่อยลูกก็ความโซมา โอ้นี่ลูกก็ไปด้วย
ก็เลยไม่รู้แต่ก็ลา
ก็ข้าวไปด้วย เพราะว่าลูกก็ ไปด้วย ทางพระแม่ นี่ปัญญมแต่ก็ต้องไปด้วยทางปัญญา โอ้ ก็ทับก็เสียง
เสียงไรไม่รู้แต่ก็
ให้ตะลูกว่าบางราแต่ปัญญาลูกมามันนามเลย
ปัญญาลูกมามันนามเลย
ว่าก็ทับว่านี้ก็เสียง โอแลแม่ก็เสียงให้ตะลูกว่าเปลี่ยนใจจะไล่ไปคือต่อตารา ว่าโอเสียแล้วผมวาดไว้ โอแลมั่งพอ วาดไว้แต่รำไว้พระเทวดา พอว่าไว้ปุ่มนี้พอรัก โอแลมั่งพอ รักถ้านั่งปุ่มพอรักช่วยรักษา ลูกว่าเต้ามาเทวา โอแลโดแม่ที่มาไม่ พอลูกไว้เทวา พอว่าแลโดที่มาก่อนแต่ลูกนอกก็ปอนก็เจอ นั่งไว้เทวาที่มาไหม พอแลมั่งพอมาไหมแต่แบ่งองค์ทรงยานหนึ่งแลมา
ฮัลโหล เออ
โอทรงยานพอ
ตามใคร
โอแลว่าโดลิงแลมาแต่แบ่งองค์ทรงยานหนึ่งแล
และไอ้ปอยมันทำบอทอยู่ มันก็ให้มันรำคนเดียว
มา ว่า
เดี๋ยวไม่ต้องว่ามันแป๊บเดียว ปอย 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 ลูกแกบ้านอยู่ไหน ไอ้จอยตาม ไอ้น้องจอย ไอ้ปอยว่าไอ้ตามเลยยิง
ก็ตรงนี้ลูกบ่าวที่เจ้าก้าวมานั่ง
อืม
พอจริงแล้วพอที่จะก้าวมานั่ง
แล้วก็ไม่รู้อยู่ไหน
และตาลูกหน้าที่เจ้าก้าวมานั่ง
หน่วยอะไร น้องน้อยก็ไม่รู้อยู่ไหน
โอ้นั่งแล้วลูกหน้าที่เจ้าทำเป็นครูสอน
นี่ก็ ไปหานาหน่อยไปเร็ว
พอนี้ครูสอ
บอ กว่ายายจิบพ่อลูกแกบ้านไป
น
ทำตาลูกหน้าทำว่าเป็นครูสอน
พอเดพอเดครูสอน
อืม อืม
ให้สอดเดืองเหยียบก่อนแล้วสอดต่องาน
ทำมาต้องงา
นั่นคือคำครูสอนเดี๋ยวลุกได้เลยพี่ก็เลยอาจารย์ก็เลยงั้นอาจารย์ก็ขึ้นไปมั่งดีในมาทำครูสอนเราติดตามเราพวกตักลูกป้าได้มันต้องมีครูสอนถ้าครูไม่สอนเราก็ไม่รู้ทำพื้นนี่เรามาทำคำว่าครูสอนเดี๋ยวเราไหว้มือคุณครูเพราะคุณครูนั้นหนักแน่นนั่นก็ว่าเราจากพ่อแม่นั่นคือครูบาอาจารย์ นี่เรามาทำครูสอน
วันนี้อ่ะวันนี้
ครูนะท่านสอนอะไรเอาไว้มั่งแต่เป็นลักๆไว้เดี๋ยวเราจะว่ากันไปยาวเลยแต่วันนั้นเลย
ค่ารถมา
เราว่ากันได้ก่อน
พาไปให้ยายจิบที่ บ้านยายงวนนะ
ออกไม่ช่วยแต่ลูกเจ้าเนในหน่อยต้องทำครูสอน
กรอก แต่ยายจิบอยู่บ้านยายงวนนี่ก็โตมา มันเจ้ายาปอนนอนอยู่บ้านยายงวน
จำบทนี่มันจำบทมันเป็นบทรำต้องรับยาว พอทำแม่ครูสอนนั่งซื้อ ตอนนั้นลูกน้าก็นั่งซื้อแล้วนายนี่ครูสอนโนรา
แล้วก็คือเราขึ้นมาเล่นเดี๋ยวหม้อตักลิ้นนั่นเลยแค่
ครูไม่ตัดลูกวันนี้ได้ผู้ฟัง ครูสอน
ว่า แม่มั่งแม่ ตอบเลือน้อยแต่ยังเล่าจับน้อยแล้วมา
ตอนนั้นก็ตรงอันนั้นก็ตรงกับไรนะเดี๋ยว ก็ตรง ไม่ถูกไงตะดึงทำตาลูก ในเจ้าเยืองข้างซ้าย
พอเดพอเดเยืองข้างซ้าย
อ๋อนั่นเจ้าเยืองข้างซ้ายนะ นั่นที่ครูให้เยืองนั้นเพราะว่า เรา ครูมีอยู่ต้องข้ามีอยู่ต้องมือแต่ตาโนรามันมากมายตาลักๆของโนราที่ตาโน 52 ตาแต่โนราเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปมันพัฒนาขึ้นเป็น32เป็น40มากมายวัตถุแต่นั้นแหละปากมันก็คอยมากขึ้นทีนี้ขาลักๆจริงๆของโนรานั้นคือ12 ขาแต่เรามีอยู่แค่2 เท้ามี2 มือ มันจะรำได้ถูกตามันรำไม่ได้แต่การเยื้องไปแต่ละขานี่มันสามารถที่จะรำได้หลายขาเพราะฉะนั้นสมัยก่อนครูตติขาว่าการยกยางไปถี่นะเยื้องไปแต่ละข้างนั้นสามารถที่จะรำได้หลายขาซึ่งจะมีขามากมายครูตีขาไว้เท่าไรลูกข้างซ้าย ได้ห้าปาวารานั่นคือได้ห้าเมืองห้าเมืองแต่แรกกับห้าเมืองแรกนี่ไม่เหมือนกันเพราะแต่แรกประชากรเราน้อย ห้าเมืองคนที่จะเดินจบห้าเมืองนั้นตายเสียก่อนแล้วก็รถรามันจะไม่มียานพาหนะมันก็ไม่และทีนี้20 เมืองก็ไปเครื่องบินสักชั่วโมงก็ไปได้แล้วแต่วันนี้เป็นของโบราณที่เราต้องว่ากันครูตีขาวไปในห้าปาราได้ลงมาไปลงเอาได้ยอกยางเมืองข้างซ้าย
ว่าตาเรื่องข้างซ้าย ว่าต่อเดือนก็มาเยือนทางขวา มาเยือนทางขวา มันเยือนทางขวา ตีกา
อ๋อนั่นลูกผู้ซ่อนไหมลูกที่ผนัก ผู้ซ่อนเนี่ย ฮะ เคยแต่ให้ที่ผนักบนหนักนั่นบนเราหนัง ครูนี่ก็แปลกให้ที่ผนักนั่นแล้วเราหนังรำตรงที่นี่คำวันหนักเราก็ในโรงเรามีไล่หนัก ท่านถ้าว่าลูกโกเมาตะกี้นั้นสุนัขเลยนั้นแต่ว่าหนักคือหนักจริงๆเรามีอยู่ไล่หนักเวลาเราต้องควรจะรู้คือหนักอิงหนักพิงหนักหนังหนักรำ นั่นคือหนักทั้งหมด ต้องรู้คือหนักอิงนี่คือ หนักที่เราจะก้าวขึ้นบนท่าล่าผาไหลคือมาอิงเพื่อนเราจะเห็นไหมนี่มันจะอิงอยู่ตรงนั้นคือสองอันอันนั้นจะเป็นอันนึงก็ได้นะคือหนักอิงคือมาอิงเพื่อนเราเพื่อจะก้าวขึ้นบนท่าล่าผาไหลหนักพิงคือหนักที่รอบโรงเพื่อสำหรับไอ้ลูกโคได้พิงได้หนัง ที่นี้หนักหนังคือหนักที่เราถูกต้นในที่ตะเกียที่ว่าที่นี้หนักรำนั่นคือเรา นั่นคือตัวเราแต่มันยาวไปเลยเรื่องตำนานโนราเราต้องว่าที่มีการที่ผนักนี่ครูท่านโซนนะโซนที่ผนักนั่นคือตามบทแต่ว่าแต่เรื่องราวมันตำนานมันมีสอยที่เราต้องที่เราหนักนั่นคือเทเราหนังรำมันเป็นตำนานของโนรานั่นคือในครั้งนั้นในครั้งแม่นวลทองสำลีอาทิตู้ลอยแพไปติดเกาะกระจัง ในครั้งที่พระยาใต้กว่าขวาเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา หม้อล่วงมาก็ห้าวัตถุตองคุณหม้อโนราที่นี่ไม่เคยเป็นโนรามีแต่แม่นวลทองสำลีแต่เมื่อทุกลอยแพไปแล้ว
เขาไปหลับไปไหน
ก็ให้เสนามหามาตนั้นไปเชิญแม่นวลทองสำลีกลับมาอย่างบ้านอย่างเมือง
หมดนั่นที่ผมมาตัวนะ ไอ้นั่นเลยวัดโบราณ
แต่แม่นวลทองสำลีเนี่ยคือเกิดความหน่อยอกหน่อยใจแต่ว่าทุกพอลอยแพไปคือขับหลายจากบ้านจากเมืองจึงไม่อยากกลับมาที่เมือง พระยาใต้กว่ากวาดจึงได้จักพระแสงทองคือการจักพระแสงทองนี่คือพระแสงอาญาทิพย์ของพระยามหากษัตริย์คือใครที่ได้รับพระแสงนี้ก็ไม่ว่าเป็นคำสั่งของพระเจ้าแผ่นดิน ที่นี่การที่ผนักพระแสงทองมันตั้งอยู่เอาบนแขน คือมันนัก ถ้าเราไม่ที่ผนักนี่เราจะยกพระแสงทองขึ้นมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นกูว่าต้องที่ผนักเพื่อจะจับเอาพระแสงทองนั้นเพื่อไปมอบให้แม่นวลทองสำลีอย่างเกาะกระจังให้กลับมาอย่างรังคอน พระยาใต้กว่า
เอาเสื้อโทรศัพท์ คุณได้กินมั้งนี้ใช่ไหมนะ
พอครูสอนไอ้ตีบลูกนาที่ผนัก
ใช่เสีย
พอแล้วพอ อินตี
เขียนว่าเต้เหรอ
แน่
ในไงได้จะเหมือนน้อง
ใช่ไหมลูกนะในไงเมื่อน้อง
ให้ได้จะเหมือนน้อง
ห้า
เขียนว่าเต้แล้ว
ก็เองก็โทษนะ
อะไรก็ได้
ก็ ได้แต่ได้เห็นเลย
อ๋อ
มันอยู่ในนี้ที่เรากดง่ายเองได้
ได้เมื่อน้อง
เบ็ดที่ว่าแบบ
ต้องเม็ดแล้ว
ตอนนี้คำว่าเมื่อน้องน้องนี่คือใคร
มาในต้องแบบโนยังกันแล้วแต่ว่าเราทำไม่เป็นถึงไปเป็นน้องทำเป็นต้องโบราณทำเป็น
คำว่าห้าใน จะให้ได้เมื่อน้อง
ต้องทันสมัยทำ
อันในบทนี้ก็ว่า
ไอ้ที่สัมผัสนั่นนะ
ห้าใน
ไม่เป็นหรือไม่รู้ฉัน
จะให้ได้เมื่อน้อง
ร้อย
คำว่าน้องที่ในที่นี้
แต่วันนี้ก็เหมือนกันว่าโทรมาเลยแต่ว่าให้
คือไม่ถึงคุณชีศรัทธา
กดหน้าเตือนกับเราเลย ร้านไม่ได้ทำมา
อันนั้นคือน้อง น้องในที่คือไม่ถึงคุณชีศรัทธาในช่วงที่ว่าคุณชีศรัทธาซึ่งเป็นลูกของเมนวลทองสำลีได้กลับมายังนครและก็มาร้อนรำจนพระยาใต้กว่าวัดได้
รับไปตัวมา
เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้ไปไหนล่ะ
รู้ว่าเป็นล้านของตัวเองและก็ได้ประทานเครื่องทรงพระยามหากษัตริย์
โอ้ นี่มาแล้วก็แม่ร้อยนี่เดือนเก้าเดือนเก้าถึงแต่เดือน
และก็ได้ตั้งชื่อขึ้นว่าคุณชีศรัทธา
เด็กเดือนมิถุนาน่ะไปเห็นตั้งเดือน
ที่นี้ได้ออกร้อนรำกับนายพลานบุญ
มิถุนา
คนที่พูดนั่นคือนายพลานบุญพูดว่า
ซึ่งในกรกฎานี่มา
เมื่อใจเครื่องทรงพระยามหากษัตริย์ขึ้นมาแล้ว
สิงหาไปนี่ตั้งเดือน
สวย